มัดเท่าได๋หวายนี่บ่
10,000 กีบ มัดละ 10
นางเบิ่งดูหวายนี่ เอาเมืออ่อม
มัดละ 10,000
เจ้าซื้อได้พ่อเฒ่าเฮ็ดถุง 10 บ่
ถุง 5
ถุง 5
สอง เฮ็ดสองอย่าง
นี่
เฮ็ดอันนะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดตับงัว โอ้ย ตับควาย
แหละ บ่แม่น
เฮ็ดตับควายพ่อ เด้ มันแตกเลยเด้ เฮามาเช้านี้ยังบ่ได้หลายเนาะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชนคือเก่าเนาะ ก็คือว่าหลังจากที่เฮามาแต่
ส่งสการ
ส่งสการแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง แล้วก็พ่อเฒ่าเพิ่นพาเมือ เพิ่นพาไปแวะ เพิ่นบ่แม่นเพิ่นพาไปแวะดอก เพิ่นพาแวะตลาดดงเนาะพี่น้อง แตงก็สิไปเลาะเนาะ
เลาะ
กล้วยบ่ ถุง 5,000 กีบ ซื้อซอยแหน่
กล้วยปิ้ง เนี่ย ตัวใส่มะพร้าวนี่ก็สิแซ่บ
เอากล้วยเหิมหรือกล้วยสุก
กล้วยสุกบ่
กล้วยสุกเลยสิอ่อนๆ กล้วยเหิมมันแข็ง
ๆ เอากล้วยสุกนั่นแหละแซ่บ หวายเท่าใดแม่เฒ่า ตอนนี้ถ้าเงินทอน
เด้อ
มัดเท่าใดหวายนี่บ่ นางเบิ่งดูหวายนี่ เอาไว้อ่อม
มัดละ 10,000 ขายสามมัด ยัง สิตัดมาใหม่ มัดละ 10
มัดหวายนี่จะซื้อมาแต่ไส
หวายนี่แถวบ้านเฮาเองนี่ได้
บ้านหยัง
ฮะ
บ้านหยัง
อันนี้นะ บ้านไผ่ บ้าน แถวบ้านไผ่
จะมาขายพี้ได้จักปีละ
หลายปีเลยนะ
ซื้
อซอยเด้อ ยัน 8 9 แล้ว ยัน 8 9 ปีแล้ว ขอบใจหลายๆ เห็นบ่ ขอบใจ ซื้อซอยป้าแหน่นี่ มัดละ 10 คือกัน 10,000 กีบ อันนั้นไหม ธนาคารอบใจหลายๆ
ข
เด้อ บ่ 3,000 ก็ได้นะ เห็นบ่ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
เท่าใดวะ
ซื้อซอยนะ
ตั๊กแตน นี่เมนูตั๊กแตนคั่ว ทอด
เอาไปว่าที่
นี่ พ่อเฒ่าได้ยัง ยังได้บ่
เอาเลยแม่ เห็ดแท้
เห็ดหยังยายอันนี้
เห็ดตีนแฮดอันนี้ฮะ
เออ
อันนั้นเห็ดเผาะ เห็ดก่อ
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
20 พัน สิหลุดแม่ สิหลุดเบิดให้
บ่ บ่เอา บ่
40 เบิดให้
บ่
สามอัน มีแต่เห็ดแท้
ถามเบิ่งซื่อๆ
ตัวนี้ไล่รถนี่เลย สิเอาหมด
ซื้อแล้ว
หมากตอง
หมากตองละ 10 พัน เอาสองจาน
บ่
เอาหมากหมี่เนาะ
อันเท่าใดเนี่ย
บ่
อันเดียวละ 10 พัน
เจ้าขายตลอดบ่
ขายตลอดอะ
ขายตลอด
บัวนี่
บัวมัดละ 10 สองมัด 15 สองมัด 15 เอาบ่
พอแล้วปะ
5,000 ก็ได้ เอาโลด 5,000 ก็ได้ ขาย
เอามัดใหม่
หักบ่
เอามัดใหม่ได้บ่
ขนาดหลุดได้เลยวะ
โอ้ บักหมี่ใหญ่ๆ ด้วยเนี่ย
บักหมี่หยังอันนี้เนาะ มีน้ำผึ้ง
ย่างหลายเด้พี่น้อง แค่เดียวนี้เลาะตลาดมาเท่านี้ กะไก่แล้วพี่น้อง ได้หวาย แล้วก็กล้วยปิ้ง หมากมี่ อันนี้เฮาก็สิไปใส่หลังรถเนาะ มันจั่งบ่เกอะ
ก็สิใส่ห้องขับ เพื่ออย่ามันปัก
เฮาก็เงินอยู่ เงินเฮา 50,000 50,000 กีบ ก็คือสิตกเป็นเงินบาทอยู่ประมาณ 100 100 ปลาย 120 130 นี่แหละเนาะ แต่ว่าเฮาหมดไปอยู่ 30 เนาะ เดี๋ยวเฮาหมดไป 30,000 กีบ
หวายนี่อยากได้อยู่หั่น ย่านมันขากยาก บ่ <laughs> จะได้พอสิเว้า มีแต่มะกอกน้ำ
เฮาขี่รถใหญ่มานำพ่อเฒ่านี่
คือรถวีโก้
ขายหลายอย่างนะ ทางพู้นก็สิเป็นสัตว์
ป้า เพิ่นว่าสิซื้ออาหารดีมาแกงเห็ด สิซื้อลาบซี้นนะ นี่เพิ่นซื้อบักลำไย มีไข่
ปลูกเองนะนี่ โอ้ย หลายๆ มันบ่ได้ซื้อ
หมากกล้วยนี่ จี่นี่หมดบ่ ขายหมดฮอดมื้อแลงพุ้นบ่ หรือว่าฮอดไสนี่
ค่ำพุ้นแหละ
มันบ่เป็นอันนี้ฮะ
เป็นบ่
บ่เป็น เพราะล่างแล้วพอ
เออ อันนี้เด้ ไข่เป็ดคือกัน
ไข่ เออ
บ่ได้มีไข่ลูกเนาะ
บ่ ไข่ลูกมันแพง ก็จะส่งหน่วย 3,000 เลย บ่ฮู้สิขายหน่วยเท่าใดบัดนี้
ถ้าขายแพงก็ยังบ่ได้ขาย
มันแพง
500 บ่
กล้วยมันมีใหญ่
ตกหน่วย 5
หวีเท่าใดกล้วยนี่
หวีละ 10
ได้แล้วบ่ ปะ เมือเฮา สวัสดีซื้อซี้น สวัสดีซื้อ ไปขึ้นรถ
แม่
กล้วยเขาใส่น้ำตาลสักทีเนาะ
มีลูกต่อ
ตลาดดง ตลาดดงหรือตลาดปลา
ตลาดดง
ตลาดดง มีแต่ของ มีแต่สัตว์ป่าเนาะ
ตลาดดงมันยังอยู่ตลาดปลา ตอนนี้ก็กลับเมือแล้วเนาะ เพราะว่ามันสิค่ำแล้วมืดพ้น
ดง กระฮอก 40
แซ่บ กินบ่ โอ้ เพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่อยาก เพิ่นว่า กินแต่หมากลำไยกับดักแด้ อาหารเพิ่น
จะซื้อได้พ่อเฒ่าเฮ็ดถุง 10 บ่
ถุง 5
ถุง 5
สอง เฮ็ดสองอย่าง
ถุง 5
เขาว่าให้ต้มซะก่อนตัวนี้นี่
ถุง 5,000
น้ำมันแหละ
บ่ซื้อเลยอะ
โอ้ย อันนี้
เฮ็ดอันนะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดตับงัว โอ้ย ตับควาย
แหละ บ่แม่น
เฮ็ดตับควายพ่อ เฮ็ดตับควาย
ควายยังแซ่บ
ต้มเย็นน้ำสองน้ำเด้อจังกิน คันบ่ต้มนี่เบื่อ เฮ็ดตับงัว
แหละ
อยากมาแต่บ้านก็มีซื้อบ่อนอื่น
เดี๋ยวบ่ได้ใส่ถุงเนาะ
แซ่บมันไง
มาแต่ไส
นั่นแหละ เขาจะ
เขามาแต่เช้านั่นแหละ
เดี๋ยวซื้อมาทางอื่น
มา 8 โมงครึ่ง
ไป
ส่งสการกะบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนถ่ายหลาย ໝາກໝີ່ນະ ໝາກໃຫຍ່
แรด กระฮอก กระแต อ้น อีหยังเขาฮ้องตูน อีนายซื้อเมือเทื่อหนึ่ง 10 ล้าน ไปซื้ออยู่ไทย ที่เฮือนเขาบอน 10 ล้าน 20 ล้าน ซื้อมาขายเมืองพี้ เจ้าผัวเอาลงมาแต่ภู เอาลงมาแต่ภู เขาบอน ภูใหญ่เลย
น้ำมันนะเนาะ น้ำห้วยแตก มันท่วม
เห็นว่าเว้าหลายก็คือสิจะหมุนหนีโลด ผู้ลางคนก็ว่าเนาะ อกหักจากมือถือ แม่นบ่ล่ะ ก็แม่นนั่นแหละเนาะ แม่บัวพันธุ์เพิ่นขอมา
ไปนะ เด้ มันแตกเลยเด้ เฮามาเช้านี้ยังบ่ได้หลายเนาะ นี่นาง
นี่
น้ำท่วมเลยเนาะ ต่ำ
เฮามาเช้านี้ยัง โอ้
ถ้ามันรินตลอดแฮงหนักนะนี่ มันแดด
เบิ่งน้ำเซ โอ้ น้ำเซเขากำลังขึ้น
แตกแล้วเนาะ
ยังว่าโอ้ ยังหลากหลายแต่
ที่กวาดมันเนาะ
น้ำเซ น้ำเซเมืองจำพร เขากำลัง เช้านี้ก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ